มาตอนนี้มันขึ้น เครื่องหมายตกใจนะครับที่ไอตัวอินเทอร์เน็ตเนี่ย
สองพัน
ที่ห้องตอนเนี้ย
โอ๊ย
แล้วก็บางทีก็หาย ติดติดดับดับนะครับ
ไม่ของ ฟัง
สังเกตไอ้ตรงรูปคอมพิวเตอร์ข้างล่างตรงเนี้ย เดี๋ยวผมจะลอง ping YouTube ดูนะ ping Google ก็ได้ อ่า ตอนนี้ได้นะครับ แต่ว่ามันจะ มันจะไม่ได้ตลอด เนี่ยมันจะมีหลุดแล้ว มีแวบๆ ขึ้นหมายตกใจแล้วก็หายไป
ตามผม
อ่า แล้วก็มาใหม่นะครับ
ติดตามคือดารา
ตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกมันเป็นที่อะไร ก็คิดไว้ว่า เอ๊ะ มัน เราเข้าหัวแลนไม่ดีหรือเปล่า หรือว่า
ดารา
มัน มีข้อต่อจุดอื่นมัน ไม่ค่อยโอเค
อ๋อ เขาจะติดตาม
คือวันนี้มันมีเหตุการณ์คือฝนตกนะครับ ลมแรงมาก จน
ทำไมเร็วจัง
มีปัญหากับ เครื่องบันทึก เอ็น วี อาร์ นะครับ
เร็วกันหมดแล้วอยู่
คอนฟิกมันหายเลย ตอนแรกผมก็
เข้า
ไม่รู้ว่ามันเป็นที่อะไร ทำให้กล้องที่เพิ่งจะได้ของมาวันนี้ ก็ดูไม่ได้ด้วย สุดท้ายคือต้องตั้งค่าโรงงานของเครื่องบันทึก เอ็น วี อาร์ มันถึงจะดูได้นะครับ
อุ้ยมีใจอยู่
ทีนี้มันมีผลตามมาอีกคือไอตัว อินเทอร์เน็ตเนี่ย
ใครก็ได้ที่เรา
ดันติดๆดับๆอีก
แล้วเดี๋ยวเขาก็ติด
จนสุดท้ายเนี่ยก็มาเจอ
เขาจะอุ้มตัวหนูอืมไปติดตามเขาแล้วเขาก็จะติดตาม
คือ
ดารา
มันมีอุปกรณ์ที่ผมเอามาแปลงนะครับ อย่างไอ้พวก
เขาก็
เราเตอร์ของ True เนี่ย อ่า ตัวเนี้ย เอามาติดไว้ตั้งแต่
อะไรที่
เดือนประมาณเดือนสิบ วันที่สิบสี่เดือนสิบ ก็คือ มันเป็นเราเตอร์ของ True แต่มาทำเป็น access point นะครับ มันก็ต้องทำการปิด ดี เอช ซี พี ไม่ให้มันแจก ไอ พี อันนี้มัน มันหลุดไปแล้วเน็ต
ไม่สน
แต่ว่า
มั่วเหรอ
ผมเคยเจอมาก่อนที่บางที ที่เราปิด การแจก ไอ พี เนี่ย บางทีมันก็ไปเปิดเอง ด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่ทราบ ส่วนหนึ่งอาจจะมาจาก ไฟดับนะ ไฟกระชาก ไฟตก ทำให้มัน คอนฟิกมันเปลี่ยนอะ ขนาดวันนี้เครื่อง เอ็น วี อาร์ config ยังเปลี่ยนเองได้เลย แค่ ไฟไม่นิ่งนะ
ตอนแรกอะยิ้มใช่ไหม นะ ตัวเรา
ผมก็เลยลองเข้ามาเช็คในตัวเราเตอร์ดู ปรากฏว่า
ไม่เป็นสีแดงอ่ะ
ไอตัวจุดหนึ่งจุดหนึ่งนี่จะเป็นตัวเราเตอร์นะครับ
ไหนฟ้าตรงไหน
มันมีบางจังหวะเนี่ย
ดูดีๆ
มันไปเข้าไอตัว
แดงแดง
เราเตอร์ของ True ที่
ก่อนไอ้ตัวเลข
เอามาทำเป็น access point
เออโปร มันไม่ใช่ตัวเลขเป็นตัวไอ้ที่ตัวเล็งใช่ไหมเออ เออโปรใหญ่
อันนี้มันค้างไปแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้
แล้วมันไม่ได้ ตรงหัวมันอะ มันไม่เล็งตรงอื่นเนาะแต่มันล็อกมาตรงหัว
คือถ้าดูจาก ไอ พี ตรงเนี้ย
แต่ถ้าไม่อยากให้ใครรู้อะ
มันก็ดูแทบไม่ออกเลย
มีคนรู้
ว่ามันผิดปกติอ่ะ
เยอะตอนนั้นอะ มีคนมีเยอะเกิน
เพราะว่า
นี้สี่เอง
ไอตัว gateway ของตัวแม่ตอนนี้ก็เป็นจุดหนึ่งจุดหนึ่ง
ก็ก็ มันฆ่าไปมันได้ที่
แล้ว default ของตัวของ True ก็เป็นจุดหนึ่งจุดหนึ่ง คือดู ดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
มาประมาณสิบห้าคนสิบเจ็ดคน ดูมันเยอะมาก
อันนี้มันค้างไว้แล้ว เน็ตมันไม่ดี
มันโป
ก็แสดงว่ามันมาจากเราเตอร์ของ True นะครับ ตัวเนี้ยผมจำได้หน้าล็อกอินอันเนี้ย
ได้ ไม่ได้
เนี่ย จุดหนึ่งจุดหนึ่งเนี่ย ปกติแล้วมันต้องเข้าของ เราเตอร์ตัวแม่ เอ ไอ เอส Fiber อันนี้มันไปเข้าของ True
มันเยอะเลยแหละ
ผมก็จะลองเข้าไปดู config ของเขานะครับ
แค่โปเองอะโปโปโปสามหรือโปสอง มันเยอะเลยแหละผมว่า น่าจะเฉพาะโปอะ
อันนี้ผม ใช้ RoboForm Save เอาไว้ มันก็เลยง่าย ที่
นี่แต่
เนี่ยตัวเนี้ย
อืมแต่ถ้า
ที่ผมจะเข้าไอ้หน้า login ตัวเนี้ย
เอเราตรงเนี้ย
เพราะว่าถ้าเกิดผมไม่ใช้ RoboForm Save ไว้เนี่ย
ก็จะ ได้ ไปเหรอ
เข้าหน้าเนี้ยยัง
ก็ได้
โอ้โห ยัง
ได้เหรอไม่ได้
คือจำไม่ได้อยู่แล้วล่ะ
แต่อย่าไป
ก็ต้องไปนั่งหา ไอ้ RoboForm ที่ช่วยให้มันเข้าได้เร็วนะครับ
อะไร
เนี่ย มันก็หลุดไปแล้ว ดีดหลุดไปแล้ว
ด่าเราเนี่ยแหละ
ดูตรงคอมงี้ ทีนี้
เรียนกลับไปห้องไหม
ถ้ามันแก้ config ตรงนี้ไม่ทันเนี่ย มันก็ต้องไปปลดสายนี้ออกก่อน ไอตัวที่มีปัญหาตอนนี้ไม่งั้นเน็ตมันก็จะหลุดงี้ตลอด
ยังไม่เต็มหรอกมัน
ไหนลองดูด้วยว่ามันจะเข้าทันไหมเนี่ย เนี่ยเข้าไม่ได้แล้ว ไม่รู้มีปัญหาอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวผมไปปลดไอ้ตัวนี้ออกก่อน แล้วค่อยมารีเซ็ตหรือว่ามาตั้งค่าใหม่ ไม่งั้นเน็ตมันก็จะติดดับแบบนี้นะครับ เข้าหน้า config ไม่ได้แล้วเนี่ย เพราะว่า มัน มัน มันไม่ได้ต่อได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อต่อหลุดหลุด แล้วเดี๋ยวมันก็ดีดออก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อ่า เข้าไปที่
แม่น้ำมูกหนูไหลไม่หยุดเลยอ่ะ แถมคันจมูกต่างหากดุยก็เป็น
Basic เนาะ ดี เอช ซี พี
ตอนตอนที่ไปอาบน้ำเถอะ
อ่าเข้าไม่ได้แล้วคือ ดีเอช ซี พี ตัวเนี้ย ผมต้องเข้าไปปิดมันไง
หนูก็ สองชั่วโมง
มันไม่ทัน
แม่ไม่ได้อาบน้ำนาที
ดูแล้วคงไม่ได้ แต่มันเกือบจะได้นะเนี่ย ดี เอช ซี พี เนี่ย
แค่นี้ว่า
เข้าไม่ได้แล้ว อย่างนั้นก็เอาเป็นว่าปลดตัวนี้ออกก่อน เน็ตก็จะใช้ได้ปกตินะครับ
จะให้อยากได้
ก็ประมาณนี้
เอาไหม
ก็เอามาแชร์ให้ดูว่าไอตัวเราเตอร์เนี่ย
ไปเปลี่ยนผ้า
ที่เราเอามาทำอ่ะ
เต็กเต็กโลก
เป็น access point อ่ะ บางครั้งมันอาจจะมีปัญหาได้นะ
ตอนบอก
คือมันทำให้ระบบเน็ตทั้งหมดของเราเนี่ย มันล่มได้เลย ถ้าเกิดว่าตัวมันนะแจก ดี เอช ซี พี มาชนกับไอตัวเราเตอร์ตัวแม่ของ เอ ไอ เอส Fiber ตอนเนี้ย ไอตัวเราเตอร์ของ True ที่มาทำเป็น access point นะครับ ผมไปถอดมาแล้ว แล้วก็จับดูครั้งแรกมันก็เปียกๆฮะ พอลองเอียงๆหน่อยนึง โอ้โห น้ำมันไปเจิ่งอยู่ข้างใต้เลย วันนี้ฝนมันตกแรงอ่ะ แล้วก็ลมแรงที่สุดเท่าที่เคยเจอมาเลย ตั้งแต่อยู่ที่นี่ มันเฉียงเข้าไปจนถึงตัวเราเตอร์เลย ทั้งๆที่มันอยู่ใต้หลังคานะ ตอนนี้ผมเอามาต่อกับคอมแล้วนะครับ ขึ้นเครื่องหมายตกใจนะครับ ก็มันเข้าเน็ตไม่ได้ ไอ พี มันมันแจกมาเป็นเบอร์นี้ละ จุดหนึ่งจุดหนึ่ง อ้าว เดี๋ยวเข้าผ่านโคม เพราะมันมี lower form นะครับ เซฟรหัสไว้อยู่
แปดร้อย
อ่า ตรงนี้นะครับเนี่ย มันอยู่ข้อนี้ต้อง no
ขายที่บิ๊กซี
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่จะไป no ตรง ดี เอช ซี พี เนี่ย มาดูตรง แลน ก่อน ผมจะตั้งเปลี่ยนให้มันเป็นเบอร์เดิมนะ สองสี่สอง อยู่ๆมัน มันแก้กลับมาเป็นจุดหนึ่งเองได้นะครับ แต่ว่า config เนี่ยมันเปลี่ยนได้ ถ้ามีสิ่งใดไปทำให้มันตกใจนะครับ อย่างเช่นน้ำนะครับ ดีไม่ช็อตนะ น้ำเยอะพอสมควรเลยล่ะ แล้วก็ apply นะครับ ไอ้ตรงนี้ไม่ใช่นะเนี่ย
ค่ะ
เป็น สองสี่สอง นะครับ น่าจะหลุดแล้ว
จินไปถอดเสื้อแม่มาเปิดให้อาบน้ำ
อันนี้ผมก็ไอ้คอมเนี่ยผมก็ fix แล้ว เมื่อกี้นี้ผมไม่ได้ fix ไอ
ไปสิ
พีเพราะว่า
จะอาบไหม
ไอ พี มันเปลี่ยนแล้วตอนนี้ กดแท็บมันก็จะลงมาเป็นนี้นะครับ พอกดเลขห้าตัวสุดท้ายปุ๊บเนี่ย กดแท็บมันก็จะขึ้นมาเป็นเลขนี้ โอเคครับ อันนี้ผม fix ในคอมแล้ว จากนั้นก็มาเข้าที่ตัวนี้เหมือนเดิม แต่เป็น ไอ พี ใหม่นะครับ สองสี่สอง นี่ สองสี่สอง ขึ้นมาแล้วที่ผมเซฟไว้ด้วย RoboForm ปึ้ง เข้าไม่ได้
จิน
มันต้องเข้าเป็น default ก่อน
จะอาบไม่อาบเนี่ย
อันนี้ password ผมแก้แล้วนี่หว่า มันยังเป็นรหัสเดิมอยู่มั้งเนี่ย คือค่ามันล้างออกไปหมดเลยอ่ะ ไม่ได้ save config ไว้ด้วย ไม่ได้เก็บไว้
ไม่เปิดท่อแล้วเหรอ
ฮะ
เข้ามาที่ edit ก่อนดีกว่า ลืม แล้วค่อยมา search คำว่า to
อยากกินหมูกรอบไหมที่นี่ไงเขาทอดอ่ะ
ตัวนี้นะครับเนี่ย
แม่
เอามาต้มแล้วก็มาทอด
password admin password นี่คือ default ของ
แม่ให้หนู
router ทู นะครับ ผมต้องใส่ตัวนี้ไปก่อน
แต่หนูว่าถูกให้
พระเอกร้องนะพระเอกร้อง
ผู้ชายร้อง
password ไม่มี S
แม่
ใส่ชื่อไว้หน่อยแล้วกันเนาะ default
เป็นยุคผู้ชายแม่ร้อง
อืม
น่ารักเนี่ย
ดี เอช ซี พี ตัวนี้ต้องปิดนะครับ apply ตรงนี้ โอเค แสดงว่า config มันเปลี่ยนไปหมดเลย มี firewall Wireless ก็กำหนดชื่อเองนะครับ
อ้าวนี่ไงเขาผสมกันนี่นานะเลินไก่ชุบแป้งทอดอ่ะ
อ๋อ ไอชื่อนี้นี่เองที่ผมเห็นแวบๆจากในมือถือเนี่ย คือค่าเนี่ยมันถูกล้างไปแล้ว ถึงว่าทีนี้ default ชื่อของเขา
สวยไหมคะ ต้องหนูทัก
มีคนบ้าไหมเนี่ย
ไม่เหมือนสวย แม่สวยที่สุดเลยแหละ
ตั้งชื่อ Wi-Fi ครับผม
โอเค พระเอกมาละ
แค่นี้ก็น่าจะใช้งานได้แล้ว
ล้มนะล้มนะ
Security อันนี้มัน ไอ ดี อะไรวะเนี่ย Change User ไอ ดี น่าจะเป็น Admin นะ ลองใส่ Admin
ว่า
User ไอ ดี Password ใหม่
แม่
เดี๋ยวน้องตกใจ
แม่ตอนที่หนู เล่นกับน้อง เงี้ยในห้องอะแม่รู้ไหมมันมามันวิ่งมาหาลูกหยีมันทำอย่างเงี้ยใส่ลูกหยีแม่
Current User ไอดี Password อันนี้น่าจะเป็น Password เก่านะ
เงี้ยมันเหมือนบอกลูกหยีให้เงียบๆอะ
Password ไม่มี
ออกัสอยู่ไหนออกัสอยู่ไหน
S นะครับ อ่า ลองดูไอ้ตัวนี้น่าจะเป็น username นะ เนี่ย มันมีคำว่า password เพิ่มเข้ามาตรงนี้อ่านนะก็เลยงงๆ เหมือนจะเปลี่ยนแล้วนะเนี่ย
ไหน ไหน ไหน
ลองล็อกเอาท์
นี่นี่นะเลิน ดูคนนี้ น้องเกดชอบดูคนนี้เป็นครูอ่ะ
ตัวนี้ที่ผมเปลี่ยนพาร์ทแล้วนะครับ ลองดูดิว่ามันเปลี่ยนยังไง
ชอบกินอะไรไม่รู้เนี่ย
ยังไม่เปลี่ยนเลยแสดงว่ามันยังไม่ยังไม่ได้
น้องเลินชอบกินคนที่สดๆ
เอ้ย เอาละสิ เข้าไม่ได้แล้วเนี่ย อ๋อ มันเป็นภาษาไทยนี่หว่า ตรงนี้เป็นภาษาไทย ต้องแก้เป็นอังกฤษนะครับ
อะไร
แม่ดูออกัสสิ
เฮ้ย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 
อ้าว เฮ้ยเข้าไม่
จริงเหรอ
แล้วหนูก็เลยออกัสไหนตรงไหนหนูก็พาน้องเดินไปเรื่อยๆพอ
ได้เว้ย
อ่ะ
แป๊บนึงพี่ก็มานั่นไง โอ้โห
อ๋อ รหัสเปลี่ยนแล้วนะครับ
ไหน ตรงไหน
ไม่มี เฮ้ย ใครเหรอ ใครมี
เซฟอีกรอบนะ
ใคร
ไหนตรงไหนมาดูใหม่มาดูใหม่
ล็อกเอาท์
เฮ้ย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 เออ
วิ่งเลยอ่ะ แม่ดูเมื่อกี้มันอู้แล้วมันก็วิ่งหนีมาเลยอ่ะ
ไปดูดิไปดูดิ
มันชี้ตรง
อืมแต่มันเป็นรหัสผ่านใหม่แล้วตอนนี้
ไปดูดิไปดูดิ
ขอรออีกรอบหนึ่ง
ไปดิไปดิชี้ไปทางไหน
อะไร นะ ไหนไปไหนอยู่ตรงไหน
เลือกตรงนี้นะครับผมจะเลือกแบบ fill ก่อน
ตรงไหน
แล้วค่อยมากด
ไหน
login เอง ก็ไม่ได้แฮะ
จะไปไหน อ่ะอยากจะไปด้วยเหรอ
ลองลบออกไปก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าวิ่งสิอย่าวิ่งเร็วดิเดี๋ยวล้ม
เอาใหม่นะ ก่อนที่จะกดล็อกอินนะครับ ผมจะกำหนด save ที่จังหวะนี้นะครับ นะกดตรงเนี้ย เราอย่าเพิ่งไปกดล็อกอินตรงนี้นะครับ save ตรงนี้ก่อน
เนาะ
อ่า นี่ save แล้ว ทดสอบนะครับ ทดสอบ ว่าที่ save ไว้มันใช้งานได้จริงไหม
วิ่งหนีเลยอ่ะ
อ่ะ เหรอ
อ่า นี่ใช้งานได้แล้วนะครับ
ปล่อยปล่อย
เมื่อกี้มันเหมือนมัน
บอกว่าปล่อยเว้ย
มันมันไงมาดูนะ
ไม่ได้เพราะอะไรไม่รู้ มันยังไม่ตรงอะไรบางอย่าง
เอ้ยไว้บอกว่าปล่อยเหรอ
อ่า เนี่ยได้แล้วครับผม
อ๋อจินดูนี่
คือมัน fill เข้าไปปุ๊บแล้วมันก็เติมให้เลย
นั่นขนมขนมเอาขนมขวด
รหัสผ่านเปลี่ยนแล้วนะครับ เนี่ยผมยังจำไม่ค่อยได้เนี่ยเปลี่ยนตรงไหนเนี่ย
เฮ้ยโมโหละเฮ้ยเอาตีเหรอ
เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันฟาดหน้าหนูเลยอ่ะ
เปลี่ยนตรงนี้นะครับ
เฮ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะ
Status Security นี่รหัสผ่านแก้อย่างนี้
มด
โอเค
มด หรือว่ามด
ทีนี้ผมก็จะเอาสาย
โอ้
ที่
ยแม่ดูน้องดิ
ที่มีเน็ตเนี่ย
เฮ้ยมด
แม่ดูน้องแม่ดู
ต่อเข้ากับเราเตอร์ True แล้วนะครับ
มดเหรอมดเหรอลูกมดเหรอ
แม่ดูนะ
มดเหรอมดไปไหนแล้วลูก
แม่ดูน้องนะ
ไอเลินมันเรียกว่ามดเว้ยมันพูดเป็นแล้วเว้ยมด มันพูดมดเป็นแล้วเว้ย
ล่วงล่วง
ดูมันวิ่งดิ
โอ้
โคตรตลกเลย
โอ้ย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 เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม
ตอนนี้เอาสายที่มีเน็ตต่อแล้วนะครับ
เสร็จข้าแน่
แล้วก็ ไอพีที่
อันยำยำ
fix ไว้เนี่ย
ยำยำ
กินขนมก่อน กินขนมก่อนดูดิเนี่ย ขนมหกหมดแล้วเนี่ย
หกหมดแล้ว ฮะ
ขนมก็ไม่กิน
ดู เฮ้ย
ไปไหนไปไหน ไปกินขนมก่อนไป กินขนมก่อนนี่
จะแก้กลับนะครับ
โอ้มันหมดมันหกมันหมก
เอาทิ้งแล้วเนี่ยใครให้เนี่ย น้าเลินให้เหรอ ไม่กินแล้ว
เลือกเป็น Obtain
จะกิน
ฮะ กินหรือเปล่าล่ะ
ตีเลยใช่ไหม
กินไหม
ออกัสจะตีพี่เหรอ
มันไม่กินมั่ง
ออกัสจะตีพี่เหรอ
กินเปล่านะไม่กินก็ไม่ต้องกิน
อุ้ยมดมดแม่มันมดมดมด
มดกัดเลย
ให้มันกัดเลยที่มันคัน
ยังไม่ได้สั่ง Restart
ไปล้างมือก่อนไป
คันเนี่ยดู
Router
เนี่ย
น้าเลินมือมันเลอะหมดเราไปล้างมือก่อนไป
อ่า ตอนนี้ใช้ได้แล้ว
เออมันกัดแล้วกัดก็เกาเกาเลย
ขึ้นอินเทอร์เน็ตนะครับสังเกตตรงเนี้ย ไอพี
เที่ยวกัด
วีสี่
เตาอ่ะ
เอามาเอามาเช็ดมือก่อนมา
อ่า ดีเอ็นเอส ของ เอ เอส Fiber มาแล้ว
เช็ดมือก่อนไหมเช็ดมือก่อนไป
กัดเอากัดหนูจะตีพี่เหรอ
เช็ดมือก่อนไป
จะตีพี่เหรอ
มาเช็ดมือเช็ดมือ
จะตีไหม
ไหนไหนเช็ดมือก่อน มือเลอะมือเลอะ
เอากัดน่ารักไหม มดเหรอจับไหม
มาเช็ดมือ
จับมาไหมให้พี่จับมาไหม
เนี่ยสภาพลมแรงนะครับ
แม่ดูแม่
ลมแรง
แม่
ดูจากบรรยากาศโดยรวมก็พอจะรู้ว่าแรงขนาดไหน
เอาเหรอเอากลัวกลัวโอเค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 
ทำไมเราเตอร์ True ถึง
เอาปล่อยแล้วนี่ดู
config หายนะครับ แล้วก็เครื่องบันทึกเอ็น
ปล่อยแล้วปล่อยแล้วโอเคปะ
วี อาร์
อ๋อโอเค
ที่ผมกำลัง test กล้องอยู่ตัวหนึ่งที่เพิ่งจะมาส่งกล้องวันนี้
มด ไม่ดูนะไม่ดูนะ ไป
มีปัญหาเลย config เดี้ยงทั้งคู่เลยทั้ง
กลัว เอากลัวเหรอ
ตัวเราเตอร์ของ
กลัวไหม
ระวังตกเก้าอี้ระวังตกเก้าอี้
True แล้วก็เครื่องเอ็นวีอาร์
กลัวเหรอ
นะครับ
เออลงไปลงไป
หนูกลัวเหรอ
แต่กล้องไม่เสียนะครับ
ลงไปลง
การหนูกลัวเหรอ
ระวังตกเก้าอี้ โอ้ย
หนูกลัวไหม
โอ้แรงแรงสุดเท่าที่เคย
ไม่หรอไม่กลัว
กลัวไหม
อยู่ที่นี่มาเลยนะครับเนี่ย
กลัวไหม
ระวังหนูจะตกเก้าอี้ลูก
การ์ดเดี๋ยวล้มเลยนะ
เนี่ยหักขนาดนี้เลยเนี่ย ขนาดอันนี้ใหญ่นะเนี่ย
กลัวไหม
ระวังหนูจะล้มเอา
อุ้ย
ระวังหนูจะล้มเอาลูก
เจ็บไหมโอ้
ไอตัวเราเตอร์ของ True เนี่ยผมติดไว้
มันไม่กินขนม
ตั้งนานแล้วเนี่ย เพิ่งจะเจอน้ำก็วันนี้แหละ
มันจะกัดนะลูก
โอ้
แล้วก็ config หลุดครั้งแรกเลยนะ
มันกัดเจ็บนะ
ตั้งแต่เดือนตุลาสองพันสิบเก้านะครับ
มันกัดแล้วเจ็บนะเนี่ย
ให้จับไหมล่ะเฮ้ย
เฮ้ย มันเจ็บนะ
ประมาณวันที่สิบสี่
มันกัดเจ็บนะ
นี่มันอยู่นั่น
มดลูก
อยู่นู่น
มดมด
นั่นน่ะตบเนอะ
นี่ครับ
นี่ไง
ลงมาจินระวังน้องมันวิ่งเร็วนะ
ประมาณวันที่สิบสี่นะที่ผมมาติดไว้เนี่ย จริงๆแล้วมันอยู่ใต้หลังคานะ
ระวัง
แต่
ระวังนะน่ะ
ด้วยความแรงของเนี่ย
กัดมาดูมาดู
เห็นสภาพต้นไม้แล้วก็พอจะดูออก
กัดนี่นะ วิ่งมันจริง
ก็ ตอนนี้ก็แก้กลับมาแล้วครับ เนี่ย ตรงนี้ก็มีน้ำส่วนหนึ่ง แต่ตรงเนี้ย ผมดึงออกมาแล้วน้ำไหลโจ๊กเลย ดีไม่พัง ไม่ช็อตนะ ก็ อาการ ก็อย่างที่ผม
วิ่งเร็วจริง
บอกไปตั้งแต่ตอนแรกนะครับ คือมันจะขึ้นเครื่องหมายตกใจแล้วก็ติดติดดับดับ
วิ่งเร็ว
ติดติดดับดับ มันไม่ดับแบบ
นะเขาไปดูอะไรกันนั่นน่ะเอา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 ระวังตกเก้าอี้
ต่อเนื่องยาวไปเลยนะครับ มันติดติดดับดับเหมือนมันสะอึกอะ
ลงมาจะไปดูด้วย
อินเทอร์เน็ตอะ
เอ้ย
แต่
เสียวแทนมากเลยนะ
ก็มีข้อสังเกตนะ คือถ้าเราเอาไอ้ตัวเราเตอร์ยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่เนี่ย โอกาสที่มันจะเป็นแบบแบบทูแบบเนี้ย มันก็มีอีกนะครับ ผมไม่ได้เจอแบบเนี้ย เป็นตัวแรกนะ ไอ้พวกที่มันเป็นเราเตอร์ ของพวก D-Link หรือของ Zyxel ก็เป็น บางครั้งถ้า ดี เอช ซี พี แจกเมื่อไหร่มั่วเมื่อนั้นเลย ไม่ได้ เซฟไปเลยนะ ผมจะเก็บค่า config เอาไว้ อ้าว สองสี่สอง ตอนนี้มันหลุดไปแล้วเนี่ย
ไหนคนไหนน่ารักยกมือขึ้นนี้
เอ้า ตอนนี้มันไฟกระพริบไปแล้ว
ไหม
สงสัยน่าจะเดี้ยง
ไม่มาเอามือใส่มาน้ำให้กิน
รีบูตใหม่แล้ว อาจจะไม่รอดนะเนี่ย เพราะว่าคือ มันโดนน้ำเยอะอะ เยอะพอสมควร สองสี่สอง อ่า โอเค ตอนนี้ผมบูตใหม่ละ ก็ไม่รู้จะ จะใช้ได้อีกนานแค่ไหนไม่รู้นะ Backup config เอาไว้ก่อนนะ อ่า ตัวนี้ดิ อยู่ใน Basic Backup
ไปเอาน้ำกินไป
แม่มันเก่งจริงๆเมื่อกี้หนูเดินไปตรงเนี้ยทำเงี้ยแม่มันตกใจหนูว่าแม่หนูเดินมาทำเงี้ยเงี้ยแม่แล้วมันทำเงี้ยแม่ มันก็วิ่งหนีหนูเลยอ่ะแม่ดูนะแม่ดูนะแม่ดูนะไปแม่ดูนะแม่ดูนะ ไปแล้ว ไป
มันไม่ไปละ
กินน้ำไหม ดูน้ำไหม
จินไปเอาน้ำมาน้องกินหน่อยปะ
ใส่ไอพีไว้หน่อยแล้วกัน
ไป
คันตูด
Turbo Speed ทู
น้ำมีไหมน้ำตรงนั้นมีไหม น้ำน้ำ
ตั้งชื่อให้สื่อความหมายหน่อยนะครับ เพื่อง่ายแก่การระลึก ใส่วันที่ไว้หน่อย
เฮ้ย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 
คือมันแก้ config กลับมาได้ก็จริงอ่ะ อ่ะ save แล้วนะครับ ก็
กินน้ำปะ
ประมาณนี้นะครับสำหรับ
แม่โกนหน้าเขารวมตะแถกโต๊ะจริงไม่เอา
เอาตัว ของ True มาแก้ config กลับนะครับ เอามาใช้งานเหมือนเดิม แต่ว่ามันก็ยังมีอาการ
กินน้ำไหม
อยู่บ้างนะครับ ลองดูว่ามันจะไหวหรือเปล่านะครับ
ไม่กินแล้วน้ำไม่กินใช่ไหม
สวัสดีครับ